สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับวันนี้ก็มาไลฟ์สดในรถยนต์นะเพราะว่าตอนนี้กำลังเดินทาง ไปเอาเอกสารนะครับหลายๆอย่างสำหรับคนที่จ้างผมให้เดินเรื่องกลับเมืองไทยแบบถาวรบางคนบอกคุณชัยเดือนนี้เดือนหน้าได้เลยไหมมันต้องใช้เวลาบางคนก็ต้องใช้เอกสารในเรื่องเกี่ยวกับทางด้าน เอกสารหย่าร้างทางด้านเอกสารที่ยังไม่ครบนะบางคนก็อยากจะหย่าร้างที่ประเทศไทยสามีเสียชีวิตก็มันต้องใช้ใบเอกสารที่อยู่ต่างประเทศผมก็ต้องตามให้นะครับผมไม่ใช่ว่า FC มาปุ๊บเฮ้ยเดี๋ยวคุณใช้สัก2 เดือนได้เลยไหมมันไม่ได้เนี่ยตอนนี้ผมก็มาตามเอกสารให้นะก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมไม่ใช่ว่าปุ๊บมาผมแล้วคุณชัยอยากได้เอกสารเดือนนี้เดือนหน้าได้เลยบางคนอยากได้ รีบร้อนอยากได้อย่างเงี้ยคุณเข้าใจว่าการที่เรามาเดินเรื่องให้นะครับผมเราต้องเดินเรื่องให้ 100% ไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าทำไปเรื่องแล้วไม่ดีผมก็ไม่อยากทำนะเพราะทุกอย่างที่ผมตามเอกสารให้ก็ตามด้วยใจแล้วก็ บางจังหวัดก็ยากนะกว่าเขาจะให้เนี่ยบางจังหวัดก็ง่ายนะครับแล้วแต่ที่เขาจะให้มานะครับเพราะฉะนั้นก็อยากบอกให้ FC ทราบว่าการที่ เหมือนบางคนเห็นคุณชัยเนี่ยเอ้ยอยู่ตรงนี้สวัสดีครับ FC จากเมืองไทยเนาะ FC จากอิตาลีนะครับบางคนเห็นผมว่าเอ้ยคุณชัยอยู่จังหวัดนู้นอยู่จังหวัดนี้ คุณไทยไปเอาเอกสารคุณชัยไปทำงานหลายๆอย่างครับก็เนี่ยจะบอกให้ฟังว่าที่ประจอมรองเท้าการทำงานของคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์มันก็ หนาวครับตอนนี้ประมาณ12องศาเริ่มหนาวแล้วตอนเช้าก็ต้องตื่นมาแล้วก็ต้องเดินเรื่องให้ลูกค้าแล้วนะครับมาเจอลูกค้าไปรับ ไปส่งหรือว่า ไปกับเขาด้วยหรือไปเอาเอกสารบางคนก็อยู่เมืองไทยแล้วก็ต้องไปเองอย่างเงี้ยนะครับผม นะขอบคุณมากคุณวิรายานะครับดูแลสุขภาพร่างกายนะขอบคุณมากครับเนี่ยก็มาเอาเอกสารเรื่องใบมรณบัตรของสามีที่เมืองไทยเสียชีวิตเราก็ต้องมาเดินเรื่องมีใบมอบอำนาจให้ อยากจะชี้แจงนิดนึงบางคนบอกว่าคุณชัยอยากจะได้เดือนนี้เลยได้ไหมเร็วที่สุดเลย มันก็ใช้เวลานิดนึงเนาะไม่ใช่ว่าคุณจะมา เวลานี้ต้องเอาให้ได้เลยมันก็ไม่ใช่ไงนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากบอกให้ทราบว่ามันต้องใช้เวลานะครับผม เพราะที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์คือมันต้องใช้เวลาอยู่แล้วไม่ใช่คุณมาวันนี้จะเอาให้ได้เลยวันนี้ก็ไม่ได้นะครับเพราะหรือมีอีกแบบหนึ่ง FC ก็คือว่าคุณบินมาทำเอง อันนี้ก็ได้คุณบินเสือจ่ายค่าเครื่องบินมาพักที่สัก2 อาทิตย์ที่สวิตเซอร์แลนด์คืนประมาณตีไป ประมาณ 4,000 อ่ะตีคืนละ 4,000 ตีไปนะครับคุณก็ได้นะคุณก็มาบินมาเองก็ได้เสียเวลานิดหนึ่งครับเสียค่าตั๋วเครื่องบินประมาณสัก 50,000 40,000 50,000 แล้วก็ค่ากินอยู่ที่นี่ด้วยก็แล้วแต่คุณแต่บางคนแบบว่า ยังไม่เริ่มทำงานเลยเนี่ยก็บอกว่า ขออีก2 อาทิตย์ต้องได้นะคะมันไม่ได้อันนี้ก็ต้องบอกให้ FC ได้เข้าใจก่อนว่าการทำงานของเราเราทำงานแบบว่าจริงใจ 100% นะทุกอย่างเรามีทีมงานของคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ที่เริ่มทำงานเหมือนวันนี้ก็ผมต้องมาตามเอกสารให้อย่างเงี้ย ตามเอกสารให้ต้องไปตามหลายๆใบ หลายๆใบให้ เอกสารหลาย ๆ อย่างที่ต้องเคลียร์ให้ทุกอย่างนะครับผมเนาะ สวัสดีครับจากเจนีวานะดูแลสภาพร่างกายขอบคุณมากครับผมเนาะวันวันนึงก็เดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวก็ไปนี่นะครับพอทำงานนะครับผมทำงาน ฮะเพราะว่า มันบางคนก็บอกคุณชัยดีมากเลยดิฉันอยู่ที่เมืองไทยแต่คุณชัยเดินเรื่องให้ที่สวิตเซอร์แลนด์ไม่ต้องบินมาที่นี่จ่ายเงินถูกกว่าอีกไม่ต้องจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินไม่ต้องจ่ายค่ากินค่าอยู่สวิตเซอร์แลนด์มันก็ดีนะมันดีกว่าเพราะว่าผมก็ตามเอกสารให้ได้หมดเลยนะครับผมสวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะครับผมวันนี้ก็เดินทางอีกเยอะนะครับหลายอย่างหลายขั้นตอนที่ผมต้องเดินทางแต่ว่า เนี่ยจะเห็น FC ว่าการทำงานเป็นยังไงบ้างวันหนึ่งต้องวิ่งเต้นให้ FC ที่เมืองไทยวิ่งเต้นให้สวิตเซอร์แลนด์วิ่งเต้นที่ลูกค้าที่จ้างมาไม่ใช่ว่าเราได้เงินมาแล้วต้องเฮ้ยฉันได้เงินมาแล้วนะฉันต้องสบายแล้วไม่ใช่ ต้องมีการ ต้องเรารับงานอีกต้องคุยกับลูกค้าอีกเราคุยให้ลูกค้าเรียบร้อยปุ๊บก็ต้องส่งให้ทีมงานอีกแล้วเอกสารผมก็ต้องตามอีก ทีมงานผมไม่มีเวลาที่มาตามเอกสารผมต้องตามเองคือผมนี่แหละที่ต้องตามนะครับจากนั้นก็ส่งให้ทีมงานต่อนะครับพอทีมงานเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ต้องดูเลขที่บัญชีของลูกค้าที่อยู่เมืองไทยหรือที่นะครับผม นะที่สวิตเซอร์แลนด์ว่าเลขที่บัญชีของคุณต้องถูกต้องแล้วก็Swiss code อะไรต่างๆเพราะว่าเงินนี้จะเข้าที่นะครับเงินจะเข้าที่ของลูกค้านะครับเช่น จะเป็นเงินเกษียณเงินแม่ม่ายอะไรต่างๆก็เข้าที่ของลูกค้าไม่ได้เข้าที่ผมนะเพราะฉะนั้นการทำงานของผมน่ะจะมีขั้นมีตอนนะครับผมจะบอกตลอดเวลาว่าผมทำนู่นทำนี่ลูกค้ามาหาผมเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยตอนนี้ผมทำตัวนี้นะหาเอกสารนะ คุณลินดาบอกเสียเงินมากกว่าค่าเดินทางมาทำค่าที่พักแพงที่ยุโรปถูกต้องครับบางคนบอกเสียน้อยเสียยากครับบางคนก็ไม่เชื่อนะบอกไม่เป็นไร เดี๋ยวบินมาทำเองค่ะมี 2-3 คนนะดื้อนะผมบอกคุณก็จ้างผมก็จบแล้วผมก็พูดตรงๆราคาก็ 80,000 กว่าบาทก็จบแล้วคุณบินมาที่นี่ เหมาหมดเลย 80,000 กว่าบาทไม่มีเปอร์เซ็นต์คุณบินมาที่นี่ใช่ไหมค่าตั๋วเครื่องบินค่ากินค่าอยู่คุณคิดว่าคุณบินมาแล้วคุณจะได้เงินเลยเป็นไปไม่ได้เพราะที่นี่เขาตรวจสอบเอกสารทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อตรวจสอบเสร็จมาแล้วเนี่ยเขาก็โอนเงินเข้าบัญชีอย่างเดียวหรือคุณจะรอที่นี่ทุกวันก็ได้จนเงินออกก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่บางคนก็รีบบอกจะเอาให้ได้ฉันต้องได้เงินพรุ่งนี้มันไม่ได้อะเมืองไทยบางครั้งก็ต้องรอที่ก็ต้องรอเหมือนกันครับเข้าใจว่า ลูกค้าทุกท่านก็อยากได้เงินนะผมเข้าใจนะครับผมแต่ว่ามันต้องเป็นขั้นตอนตามกฎหมายของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เราจะรีบรับก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ายื่นไปแล้วก็ต้องรอนะครับบางคนบอกโอ้อยากมีหนี้สินเยอะอยากจ่ายค่าหนี้ค่าสินเยอะคุณชัยเร่งด่วนให้ได้ไหมมันไม่ได้นะครับผมและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ FC เข้าใจว่าเราทำงานนะเราต้องได้เงินก่อนถ้าเราไม่ได้เงินเราจะไม่ทำเลยเพราะอะไร กลัวอย่างเดียวว่าต้องมาเสียเงินให้ลูกน้อง <laughs> ผมเป็นคนรับผิดชอบนะครับผมไม่ใช่คนไทยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวหนูจ่ายให้ก่อน 50% ที่เหลือเข้าจ่ายที่หลังพอที่เหลือมาทีหลังปุ๊บหายไปแล้วอันนี้ก็ไม่เอานะครับเพราะว่าคุณไม่ไว้ใจเราเรายิ่งไม่ไว้ใจคุณเลยเพราะคุณอยู่ที่เมืองไทย เพราะฉะนั้นจะบอกไว้ก่อนว่า จ่ายชำระเงินก่อนเรียบร้อยแล้วทำงานให้นะครับผมเพราะว่าเราไม่หนีไปไหนนะครับผมเราอยู่ที่นี่ทำงานให้เสร็จเรียบร้อยทุกงานนะครับทุกงานเราจะมี สมมติว่าวันเขียนจดหมายไปให้ลูกค้าวันนี้ให้หน่วยข้าราชการแล้วก็บอกเอานี้เขียนจดหมายไปให้หน่วยข้าราชการนะวันนี้ไปเอาใบนี้นะจะบอกตลอดเวลาว่าเราทำอะไรนะครับลูกค้าจะได้ดูว่าผลงานเราทำอะไรบ้างนะตอนนี้ผมก็มาเอาเอกสารให้ลูกค้าลูกค้าก็เห็นว่าเรามาเอาเอกสารนะใบนู้นใบนี้เขาก็ได้เห็นถึงการทำงานของเราด้วยความสบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตทำงานต่อแล้วกันนะครับยังไงก็ทุกท่านยุโรปโซนยุโรปก็อากาศจะหนาวแล้วดูแลสุขภาพร่างกายครับสวัสดีครับ